สวัสดีครับสวัสดีท่านสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำท่านและสวัสดี เอฟ ซี อีหลาหน่อยเองครับสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับวันนี้มาพบกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องหลังจากเข้าเป็นว่างการอัดคลิปมาเมื่อหนึ่ง คลิปนี้หลังจากเขาได้ข่าวได้ยินข่าวอ่า ทาง ข่าวไลน์แล้ว สำหรับปวงชนชาวไทยแล้วครับว่าได้แม่แผ่นดินได้อ่าสู่สวรรคตแล้ว วันนี้เขาว่าเขามาโฟกัสถึงเรื่องงานต่างๆที่เพิ่นแรกๆของมากะข่าวลือว่า งด คอนเสิร์ตสามสิบมื้องดนั่นงดนี่ สรุปแล้วเป็นยังไงเข้ามาคุยกันพี่น้อง แล้วก็งานกฐินบ้านนิลาเฮายังมีคือเก่าบ่หรือ จังได โพสต์แรกเฮาไปเบิ่งแล้วครับโพสต์แรกที่หลังจากออกมาพ่อเอก พ่อเอกเพิ่นโพสต์ว่าแนวนี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่างานกฐิน ยังเหมือนเดิมครับแต่ว่าไม่มีหมอมหรสพสมโภช งดงานเลื่อนเริงครับส่วน ที่เจอที่จองบัตรล่วงหน้าคอนเสิร์ตเอาไว้ใช้ในงานวันที่สามสิบธันวาคมหกแปดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชมคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เหมือนเดิมครับที่บ้านน้องคู โพสต์แรกพี่น้อง โพสต์แรกหลังจากรัฐบาลบ่ทันใดออกมาชัดเจนว่าขอความร่วมมือจังไดโพสต์นี้ออกมาแล้ว หลายวงหลายที่ยกเลิก หลังจากความชัดเจนออกมาแล้วว่า อนุญาตพี่น้อง อนุญาตให้แสดงได้แต่ แสดงตามความเหมาะสม ล่าสุด อีหลางวิ่งเฮ้าก็ได้มา confirm แล้วพี่น้อง ว่าการแสดงต่างมีบอเดี๋ยวไปฟังกันได้เลยพี่น้องไปฟังกันเลยครับ อีหลางเขาวางเลย
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้มาบอกข่าวพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะผู้ใดที่มาร่วมทำบุญนะคะในวันที่สามสิบ นะคะ ยังมี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่เด้อค่ะเด้อเฮายังเรียนปกติเด้อค่ะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในเด้อค่ะแล้วผู้ใดที่สิมาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะมาม่วนนำกันเด้อค่ะ แล้วก็ มาร่วมทำบุญนำอีหลาได้เด้อค่ะ เด้อ
ครับงานกฐินยังเหมือนเดิมครับ วันที่สามสิบตุลาคมนี้
ไปแล้วเนี่ย
และพี่น้องงานกฐินนี่คือเก่า confirm แล้วครับ confirm จาก อ่า หลางอีเฮ้า confirm จากพ่อเอกแสดงว่าปกติครับ ยังเป็นการแสดงของสาวน้อยเพชรแพงที่เก่าผู้ใดจองบัตรแล้วจองบัตรจองตั๋วหรือจะไปเบิงคือเก่าพดพี่น้องคือเก่าบ่มียกเลิกแต่การแสดงจากเพิ่นอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะ ตามความเหมาะสมอันนี้ นี่คือล่าสุดโพสต์ใหม่แสดงได้คือเก่าพี่น้องบาง หลังจากโพสต์เก่าที่เพิ่นโพสต์ไว้บ่ทันมีความชัดเจน กะ งดแต่ล่าสุด มงดครับหลายคนอาจจะเห็นแล้วว่า หลายคนอาจจะเห็นแล้วว่า โพสต์พ่อเอกโพสต์แล้วว่าปกติก็เลยเอา วันนอกเลยอัดคลิปให้พี่น้องได้ฟังว่าได้ชมกันอ่านบอกข่าวเล่าต่อ ล่าสุด confirm แล้วว่าปกติครับพี่น้อง วันที่สามสิบตุลาคมนี้ ยังมีคือเก่าครับสาวน้อยเพชรแพงในเวที สาวน้อยและเพื่อนโชว์ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับอย่าลืมครับ ไปติดตามผลงานของกีฬาอุ๋งอิ๋งติดงานผลงานของสาวน้อยเพชรแพงได้ที่ สาวส่องสาวน้อยเพชรแพงอีหลาอุ๋งอิ๋งเขาก็ติดตอนนี้มีผลงานสงครามหมอลำครับพี่น้องส่องสามเอ็ด ไปให้กำลังใจกันได้ครับคลิปนี้ ฝากไว้สำหรับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ